อ่าสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stang Story นะครับ อันนี้เป็นช่วงของพ่อบ้านสตอรี่ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีลงปลั๊กอินของเออโปรแกรม Final Cut Pro นะครับ ปลั๊กอินก็มีอะไรบ้างก็มีพวก Effect นะครับ Title อ่า Transition แล้วก็ Generator ก่อนอื่นเลยเราปิดโปรแกรม Final Cut Pro ก่อนนะครับ ตอนที่จะลงก็เดี๋ยวเราไปดูหน้าจอกันเลยนะครับว่าต้องทำยังไงกันบ้างอ่ะโอเค ตอนนี้เราเข้าสู่หน้าจอแล้วนะครับ ก็เราก็เข้าโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดปลั๊กอินเอาไว้นะครับ ปลั๊กอินนี่ก็จะมีทั้งดาวน์โหลดมาฟรีกับดาวน์โหลดแบบเสียตังค์นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะหามายังไงได้บ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับ อันนี้เราผมเตรียมไว้แล้วนะครับ หน้าจอนี้ก็คือเป็นหน้าจอโฟลเดอร์ของ effect ต่างๆที่ที่ผมดาวน์โหลดมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลยเราไปที่ Finder ก่อนนะครับ Finder นี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Go แล้วก็เลื่อนลงมาที่ Home นะครับ หน้า Home นี่นะครับ กดไปจึงอ่า ก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับผม อ่า ไปจะขึ้นเป็นชื่อมานี่ แล้วเราไปที่ Movie นะครับ อ่า เข้าไปที่ Movie เข้าไปที่ Movie เราจะเจอโฟลเดอร์ของ Motion Template นะครับ อ่า นี่ Motion Template หน้าจอตอนนี้จะเป็นอย่างนี้อยู่นะครับผม อ่า โอเค หลังจากนี้เราจะทำยังไง ก็คือเราต้องสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา สี่ อัน โฟลเดอร์พวกนั้นมีอะไรมั่ง เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ อ่า โฟลเดอร์นะครับ เตรียมสร้างไว้เลย ถ้าปกติใน Motion Template เนี่ยนะครับ จะมี สี่ โฟลเดอร์ นั่นก็คือมี Title Generator Effect แล้วก็ Transition นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลงมือสร้างกันเลย อ่า ผมจะสร้างไว้ก่อนเลยนะครับ สี่ อัน สี่ โฟลเดอร์เลย เดี๋ยวเราต้องมานั่งพิมพ์ชื่อกันนะครับ อ่าผมสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็มี Effect Generator Title แล้วก็ Transition แต่ก่อนอื่นเลยผมบอกทริคนิดนึง การสร้างโฟลเดอร์พวกนี้นะครับ สี่ อันเนี้ย ทุกทุกชื่อของโฟลเดอร์จะต้องใส่ S ด้วยนะครับ สังเกตดูดีๆ Effects Generators Titles and Transition นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็เข้าโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดเอาไว้นะครับ เราก็ต้องสังเกตดูดีๆนะครับว่าว่าเขาแบ่งเป็นอะไรมั่งอ่าอันนี้ที่ผมยกตัวอย่างมาก็คือเป็น เอฟเฟกของ transition นะครับอ่าโอเค อันนี้นะครับผมเป็นชื่อตัวอ่า perspective หก นะครับนี่ผมก็จัดการ move เข้าไปหมดในอันนี้เป็นอะไร transition นะครับอ่าเข้าไปใน transition เลย copy ไปเลยนะครับอ่าโอเคไปแล้วหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดู แล้วก็อันนี้ผมปิดไปก่อนนะครับผมอ่าแล้วก็เปิดตัว Final Cut อ่ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ Final Cut Pro ขึ้นมาแล้ว ก็นี่นะครับ เมื่อกี้ที่เราลงไปคือตัว Perspective ใช่ไหมครับ อันนี้เลยนี่ มานี่ละ ตัว transition ที่เราลงนะครับ แล้วก็มาหาชื่อเมื่อกี้เนาะ ตัว Perspective transition อยู่นี่ นี่มาแล้ว เนี่ยนะครับ ตัวที่เราลงเมื่อสักครู่ โอเค ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะบอกทริคอะไรให้อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆลงไปแล้วนะครับ แล้วมีปัญหาว่าตัวปลั๊กอินไม่ขึ้น ไม่โผล่ในตัวโปรแกรม Final Cut Pro นะครับ ผมแนะนำให้ทำอย่างนี้ กดไปที่โฟลเดอร์ของตัวที่ปลั๊กอินที่เราลงนะครับ อย่างของผมก็คือตัว transition ที่ลงเมื่อสักครู่นะครับ อ่าคลิกขวา ให้ขึ้นมาแล้วเลือกลงมาที่ get info นะครับผม พอเลือกลงมาปุ๊บ เราจะเห็นว่ามีหน้าต่างโผล่ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง แล้วเลื่อนลงมาที่ name and extension นะครับ กดไปเลยปุ๊บ ลงมา จะเห็นว่าตรงนี้จะมีเขียนอยู่นะครับว่า transitions dot localize นะครับ เขียนตรงนี้ด้วย เพราะมันมีปัญหาทางเทคนิคนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าลงเพื่อนๆลงโปรแกรมไปแล้ว ลงปลั๊กอินเพิ่มไปแล้วทำถูกหมดทุกอย่างแล้ว แต่มันไม่โผล่ในตัวโปรแกรม Final Cut นะครับ มาเขียนตรงนี้ด้วย บางทีบางทีนะครับตัวพวกเนี้ยมันจะเขียนแค่ว่า transition เฉยๆ แต่จะไม่มี localize ให้เราเติมลงไปด้วย ทริคเล็กๆ น้อยๆครับ แค่นี้แล้วเดี๋ยวตัวปลั๊กอินที่เราเพิ่มอ่ะมันจะเข้าไปอยู่ในตัวโปรแกรม แค่นั้นเองครับง่ายๆนะครับผม เรียบร้อย เสร็จจบสิ้นง่ายไหมครับทำเองได้นะครับผม ก็ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์ เพื่อนๆมองว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ชอบ เป็นอะไรที่โอเคเลย อ่ารบกวนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอคลิปหน้ากันอีกทีหนึ่งขอบคุณครับ